ก
ก
จ
จ
ด
รต
ตรบป
ร
ในกล่อง CMC วันนี้นะครับ ในกล่อง CMC นี้ก็จะมีพยัญชนะไทยนะครับ ซึ่งเราได้แยกออกไปแล้วใช่ไหมเราแยกอักษรกลางออกไปแล้ว และแยกอักษรสูงมาอยู่ด้านหน้าแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ อักษรต่ำมีอักษรต่ำเดียวและต่ำ
สู
คู่ใช่ไหมครับ การที่เขาเป็นอักษรต่ำคู่เขามีเพื่อน เขามีเพื่อนเป็นอักษรสูงใช่ไหมครับทุกคนเขามีเพื่อนเป็นอักษรสูง
สูง
ซึ่งอักษรสูงเนี่ยเรานำมาเรียงไว้ด้านหน้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้เราเนี่ยทำการเขย่า CMC นะครับเพื่อสุ่มอะไรคะสุ่มอักษรต่ำในนี้ มาหาเพื่อนของเขาที่นี่ใช่ไหม เราจะเริ่มจากหัวมุมโต๊ะไล่ไปเลยนะครับพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
หนึ่งคนจะเขย่า CMC ให้ได้หนึ่งใบออกมา แล้วนำใบนั้นมาหาเลยครับ มาหาเพื่อนใช่ไหม อย่าลืมนะในนี้เป็นอักษรอะไรครับ
ต่ำ
ต่ำในนี้เป็นอักษรต่ำส่วนนี้เป็นอักษร
สูง
สูงนะครับ อักษรต่ำคู่มีเพื่อนเป็นอักษรสูงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาหาเพื่อนให้เขาพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าวถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับอ้าวให้ซีโรสเลยคนแรก เขย่าเลย ได้แล้วได้ตัวอะไร ได้งองูอ้าวมาหาเพื่อนให้เขาเลยมาหาเพื่อนให้เขาเลยมาหาเพื่อนเลยไหนมีเพื่อนไหมน่ะ มีเพื่อนเปล่ามีเพื่อนไหม มีเพื่อนเปล่า งองูอ่านว่าอะไรต้องบอกก่อนใช่ไหมงองูอ่านว่าอะไรงออะไรงอเงือกใช่ไหมไหนชูสิงองูจริงเปล่าโอเคงออะไรนะขออีกทีนึง
งอเงือ งอเงือ
อ้าวงอเงือกอ้าวหาสิอันนี้ผออะไรครับ
ผอเพอ
ผอเพื่ออันนี้อะไร
ฟอเฟอ
ฟอเฟอร์
ทอเทอ หอเคอ
อาจจะไม่สะดวกเพราะเป็นไงอ่านกลับด้านใช่ไหมมาอยู่ฝั่งไหนมาอยู่ฝั่งไหนเดี๋ยวพอดีพออ่านเสร็จกลับไปบ้านอ่านหนังสือกลับหัวได้เลยต่อไปอันนี้ตัวอะไร
สอเซอ
มีทั้งสอเสือสอสลาสอฤาษีใช่ไหมมันใช่ไหมก็ยังไม่เจอเพื่อน
หอเฮอ
หอเฮ้อใช่เพื่อนไหม ไม่ใช่อีกแล้วทุกคน
ทอเทอ
ใช่เพื่อนไหม ยังไม่เจอเพื่อนตัวสุดท้ายจะใช่เพื่อนกันไหมดูสิ
ทอเทอ
ถอเธอใช่เพื่อนไหม สรุปแล้วงองูมีเพื่อนไหม
ไม่มี
งองูไม่มีเพื่อนเป็นต่ำเดียวต่ำคู่
ตำเดียว
อ้าวเป็นต่ำเดียวไม่มีเพื่อนเศร้าใจใช่ไหม ขอแต่ว่ามือให้ซีโบสหน่อย คนนี้ไม่มีเพื่อนนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับคนต่อไปเขย่าเซียมซีเลย อ้าวเลือกมาหนึ่งอันเลือกมาหนึ่งอัน มาแล้ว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 ได้ตัวอะไรไม่รู้ไหนลองชูให้เพื่อนๆดูก่อนตัวอะไร
วอแหวน
วอแหวนวอเวอร์ใช่ไหม วอเวอร์ชื่อวุ่นได้วอแหวนใช่ไหมวออุนอ วุ่นวุ่นไม้เอก
วุ่น
วุ่น เดี๋ยววุ่นจะหาเพื่อนให้วอแหวนใช่ไหม วอ
เวอร์
หอ
เฟอร์ฟอเฟอร์หอ พอถอเธอขอเคอขอเคอ สอเซอ หอเฮอชอเชอ
และอันนี้คือตัวอะไรทุกคน
ทอ
ถอทหารหรือถอฐาน
ถอฐาน
ไม่ใช่ทอใช่ไหมมันเป็นถอเสียงถอใช่ไหมถอเธออันนี้ตัวอะไรทุก
วอเวอร์
ชูให้เพื่อนดูชูให้เพื่อนดูวอเวอร์กับถอเธอเข้ากันไหมลูก
ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหมอันนี้ขอเป็นเวอร์อันนี้เป็นเธอใช่ไหมไม่เข้ากันมีเพื่อนไหมครับ
ไม่ม
ไม่มีเพื่อน
ี
กลับไปบอกเสียงให้วุ่นหน่อย อ้าว
พี่เดี๋ยว
ต่อไปนะครับหลังจากที่เราหาเพื่อนให้พยัญชนะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราเข้าใจแล้วว่าอักษรต่ำนั้นมี2ชนิดเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่อักษรต่ำเดี่ยวมีเพื่อนไหม ไม่มีเพื่อนไม่มีเสียงไปพ้องกับเสียงพยัญชนะอักษรสูงใช่ไหมไม่มีแต่ตรงกันข้ามอักษรต่ำคู่มีเพื่อนไหมครับ อักษรต่ำคู่มีเพื่อนไหมมีเพื่อนเป็นอักษรอะไรครับ
มี เพื่อน อักษรสูง
เป็นอักษรอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
อักษรสู
อักษรสูงเขามีเพื่อนอย่างเช่นอะไรครับคอควายใช่ไหมอักษรต่ำไปคู่กับอะไรนะลูก
ง ขอไข่ ขอไข่
ขอ
ไข่
ไข่คอเคอ
ขอ
ขอเคอดังนั้น
เค
คอควายก็เป็นอักษรต่ำคู่ใช่ไหมเรารู้แล้วดังนั้นวันนี้คุณครูมีกิจกรรมใบงานนะครับมีให้ว่าระบายสีด้วยไม่ใช่วาดภาพนะให้ระบายสีใบงานนะครับใบงานของเราเราจะมีแบ่งพยัญชนะภาษาไทยเป็นอักษรไตรยางค์กี่หมู่ลูกกี่หมู่
สาม
สามหมู่ใช่ไหมเป็นอักษรกลางอักษร
ตา
สูงอักษร
ตาม
ต่ำใช่ไหมครับ เราจะมีพยัญชนะมาให้ใช่ไหมแล้วเราก็เป็นไงครับทำการแบ่งใช่ไหม แบ่งอะไรลูก แบ่งพยัญชนะของเราเนี่ยให้เป็นหมวดหมู่ตามอะไรครับหลักอักษรไตรยางค์ใช่ไหม
ใช่
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้วยลายมือบรรจงใช่ไหม เขียนบรรจงหัวกลมตัวเหลี่ยมเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดครับ
เต็ม
เต็มบรรทัดนะครับแจกเลย สามารถนำกระดาษมาลองได้นะครับเพราะว่าเราจะได้ระบายสีสวยงามใช่ไหม เมื่อได้แล้วเขียนชื่อให้เรียบร้อยเลย หลังจากนั้นเราก็ลงมือได้เลยครับแยกได้เลยเราจะแยกกันแล้วนะครับว่าอักษรสูงกลางต่ำต่ำคู่และต่ำเดี่ยวใช่ไหมมีตัวอะไรบ้างพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนั่นเอง เป็นไงครับนักเรียนสำหรับใบงานของเราเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม บางคนระบายได้สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีเนื้อหาที่ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ หลังจากนี้เรารู้จักอักษรไตรยางค์กันไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วและวันนี้อักษรไตรยางค์ของเรา ชนิดสุดท้ายใช่ไหม อักษรต่ำใช่ไหมครับซึ่งมีทั้งต่ำเดี่ยวและต่ำ
คู่
คู่ อักษรต่ำเดี่ยวมีเพื่อนไหมลูก
ไม่
ไม่มีอักษรต่ำคู่มีเพื่อนแต่ก่อนอื่นนั้นคุณครูขอเป็นไงครับแลกเปลี่ยนความคิดกับนักเรียนเนาะเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าอักษรพยัญชนะไทยเหล่านั้นมีทั้งหมดกี่ตัวลูก
เพื่อน 44
มีทั้งหมดกี่ตัวนะอีกทีนึง
44 ตัว
44ตัวแบ่งเป็นกี่กลุ่มอักษรลูก
สา
3 กลุ่มใหญ่ใช่ไหมแบ่งเป็น3กลุ่มเรียกว่าอักษรไตรอะไรนะ
ม ไตรยาง
อักษรไตรยางค์นะครับอักษรไตรยางค์ไตรแปลว่า3ยางแปลว่าส่วนใช่ไหมครับอ้าวแบ่งเป็น3ส่วนมีอะไรบ้าง1อักษรอะไรครับ
กลาง
อักษรอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
กลาง
อักษรกลางต่อไปอักษรอะไรครับ
สูง
สูงใช่ไหมต่อไปอักษรอะไร
ต่ำ
ต่ำต่ำนี่ไม่ได้มีแก๊งเดียวใช่ไหมต่ำมี2จำพวกใช่ไหมครับต่ำอะไรนะ
ต่ำเดียว ต่ำเดียวต่ำคู่
ต่ำเดียวและต่ำคู่มีต่ำเดียวและต่ำคู่นะครับอักษรที่ต่ำคู่คืออักษรที่เป็นไงมีเสียงคล้ายกับอักษรสูงหรืออักษรกลาง
อักษรสูง
อักษรสูงใช่ไหมดังนั้นเรารู้จักเสียงพยัญชนะซึ่งมีความแตกต่างทางด้านเสียงใช่ไหมและมีความคล้ายทางด้านเสียงเช่นเดียวกันมีประโยชน์อย่างยิ่งใช่ไหมครับอย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นอักษรต่ำเมื่อใช้วรรณยุกต์เอกก็กลายเป็นเสียงโทใช่ไหมครับคออาคาคาไม้เอกค่าใช่ไหมแต่ความจริงรูปเป็นไม้เอกเสียงเป็นไม้โท
เสียง
แต่ถ้าเกิดเป็นอักษรสูงนั้น ขออาขาขาไม้เอกขาใช่ไหมรูปเป็นไม้เอกเสียงก็เป็นไม้เอกเห็นไหมพื้นฐานธรรมชาติของเสียงแต่ละพยัญชนะแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่าง
แตกต่างนะครับ ดังนั้นเมื่อเราศึกษาเรียนรู้แล้ว เราก็นำไปใช้ให้เป็นไงครับ ถูกต้องใช่ไหม การสื่อสารมีประสิทธิภาพไหม
มี
มีการสื่อสารเกิดประสิทธิภาพ ผู้ฟังรับรู้เรื่องราวได้ไหมได้
ได้
เราสื่อสารสำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จใช่ไหมครับ ถ้าเราสะกดผิดความหมายผิดไหม
ผิด
อ่านผิดความหมายผิดไหม
ผิด
ผิดดังนั้น ความถูกต้องเกิดจากความอะไรครับ ความรู้และความเข้าใจ
ใจ
นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนครับเป็นไงครับได้รับความรู้ไหม
ได
ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องอักษรไตรยางค์เนาะดังนั้นคุณครูก็ขอจบเนื้อหาอักษร
้ครับ ตายยัง
ไตรยางค์สามหมู่ไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากนักเรียนตัวแทนบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณครับคุณครู